ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 95.5 เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ 6 ถนนคลองขุดนาแคตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น IOC
ช่วงแรกของรายการนะคะคุณผู้ฟังมาติดตามผลการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือเราคุ้นกันดีก็คือครม.สัญจรนะคะที่มีการเห็นชอบ7โครงการเร่งด่วนกรอบวงเงิน494ล้านบาทนะคะการอนุมัติโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วน7โครงการก็เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันทั้ง6จังหวัดนะคะทั้งจังหวัดกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและสตูลโครงการเร่งด่วนทั้ง7โครงการก็ประกอบด้วย 1 ค่ะโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูล 2 โครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายากจังหวัดตรัง 3 โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง 4 โครงการภูเก็ต Health Sandbox จังหวัดภูเก็ตค่ะ 5 โครงการศูนย์กลางการท่องเที่ยวและนันทนาการชายฝั่งแห่งเมืองพังงาจังหวัดพังงานะคะหรือเดอะปาร์คเขาหลัก 6 นะคะโครงการปรับปรุงท่าเทียบเรือโดยสารท่องเที่ยวปากคลองจิลาดจังหวัดกระบี่และโครงการที่ 7 โครงการพัฒนาแหล่งสปาวารีบำบัดน้ำพุร้อนคลองท่อมเมืองสปาจังหวัดกระบี่ค่ะในส่วนของจังหวัดสตูลนะคะที่ได้รับความเห็นชอบในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดของโครงการจากทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายเอกรัฐหลีเสนนะคะที่ท่านได้พูดไว้แล้วก็แจ้งไปถึงพี่น้องประชาชนผ่านรายการเช็คอินฟินฟินถิ่นสโตยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไปติดตามกันเลยค่ะ
มีการประชุมครม.ร่วมกับ ทางภาครัฐและเอกชนนะครับในพื้นที่ครม.สัญจรที่นั่นด้วยนะครับ ก็จังหวัดสตูลเนี่ยเรา มีการประชุมคัดกรองมีการ ดำเนินการ ประชุมในระดับต่างๆมา2รอบแล้วก่อนที่จะเข้าครม.สัญจรรอบแรกก็คือประชุมร่วมระดับจังหวัดนะครับระดับจังหวัดนี่ก็เราก็คุยกันในเรื่องต่างๆที่นำเสนอเข้าไปครม.สัญจรแล้วก็ครม.สัญจรก่อนเข้าครม.สัญจรเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยก็ส่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมาประชุมเพื่อคัดกรองโครงการ แล้วก็สุดท้ายก็ไปคัดกรองโครงการที่กรุงเทพมหานครโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ประชุมร่วมกับ6จังหวัดนะครับ แล้วก็เราก็จะมีโครงการที่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปสู่ครม.สัญจร ที่กระบี่เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย จำนวน2เรื่อง3โครงการสำคัญนะ ประเด็นแรกคือโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วนสามารถดำเนินการแล้วเสร็จภายใน1ปี นะครับเราได้รับเลือกโครงการ พัฒนาระบบบริการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเกาะลีเป๊ะนะครับรองรับการท่องเที่ยวนานาชาติจังหวัดสตูล งบประมาณ 83 ล้านบาทนะครับโดยมีกิจกรรมในเรื่องของการก่อสร้างศูนย์ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและผู้ประสบภัยทางทะเล2ชั้นนะฮะอันนี้วงเงินประมาณ28ล้านบาท และก็จัดหาคู่พันทางการแพทย์คู่พันสำนักงานคู่พันอื่นๆนะครับอันนี้วงเงินประมาณสัก55ล้านนะคู่พันก็เราก็ คาดว่ารัฐบาลจะจัดสรรเงินงบกลางให้เราในปีงบประมาณนี้นะฮะปีงบประมาณ65นะครับให้กับจังหวัดสตูลนะซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์นะเพราะว่าที่เกาะลีเป๊ะเนี่ยมี พี่น้องประชาชนจำนวนพี่น้องชาวเลก็ 1,300 1,400 รายคนต่อคนนะฮะ 1,400 คน แล้วก็มี นักท่องเที่ยวมีผู้ประกอบการมีอะไรต่างๆถือว่าเป็นแหล่งสำคัญและเป็น signature ที่สำคัญนะเป็น สถานที่ที่มีคนไปจำนวนมากแล้วผู้คนสนใจทั่วโลกนะเพราะนั้น เวลาเกิดอะไรขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางทะเลทางน้ำทางการท่องเที่ยว หรือว่าได้รับ พิษจากสัตว์อะไรต่างๆในพื้นที่หรือเป็นโรคที่เป็นชาวเลเป็นปัจจุบันประจำเนี่ยน้ำหนีบอะไรต่างๆนี่นะครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่ไปหรือชาวเลเป็นโรคหัวใจเฉียบพลันเนี่ยนะครับ เราที่นั่นเนี่ยเรามีรพสตเหมือนกับที่อื่นเพราะฉะนั้น ต้องแก้ไขปัญหาสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นรองรับการท่องเที่ยวระดับนานาชาติในอนาคตนะครับก็เลยจำเป็นต้องเสนอโครงการนี้เข้ามาแล้วก็ได้รับการ จัดสรรเห็นชอบให้เป็นโครงการเร่งด่วนแล้วก็สามารถดำเนินการได้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เราจะสามารถดำเนินการได้ในปี65เนี่ยนะครับก็จะทำให้การบริการทางการแพทย์ เกิดความมั่นใจนะครับในเรื่องของสุขภาพอนามัยในเรื่องของความปลอดภัยในการท่องเที่ยวนี้เกิดขึ้นอย่างดีแล้วก็จะเป็นชื่อเสียงให้กับจังหวัดสตูลด้วยนะครับ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น IOC กับดิฉันอมรรัตน์จันทร์พริมเวลาก็หมดลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนวันอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้ส่วนวันนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมค่ะป้องกันตนเองห่างไกลจากโควิด -19 สวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆและก็เว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยด้วยความห่วงใยและด้วยความปรารถนาดีจากสวท.สตูลวันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ IOC โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ทางสวทสตูล FM 95.5 MHz 99.5 MHz และ AM 1206 กิโลเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14:15 น.ถึง 14:30 น.แนะนำรายการได้ที่ 074 721 535